1 2 3 and 4 ก้ม 5 สะบัดหัว
ก็ต้องค่อยๆสอนไปทีละสเต็ปนะคะ เห็นลายเต้นกันแบบชัดๆไปเลย ถ้าเร็วไปเนี่ยนักเรียนก็อาจจะตามกันไม่ทัน ก็เป็นวิธีที่นักร้องสาวนะคะเบล ไชน่าดอลนำมาสอนเต้นออนไลน์ในช่วงโควิดแบบนี้ค่ะ หลังจากโรงเรียนสอนเต้น Moves by Belle China Dolls โดนพิษโควิดจนต้องปิดให้บริการไปชั่วคราว เพราะแม้จำนวนนักเรียนในคลาสปกตินะคะ มันมีไม่มากอยู่แล้วแหละ แต่ว่าการต้องเต้นและเคลื่อนไหวร่างกายที่อาจจะต้องมีการสอนกันแบบตัวต่อตัว ก็เลยไม่สามารถที่จะเว้นระยะห่างกันได้เท่าที่ควร แต่ว่าการจะปรับมาสอนแบบออนไลน์ไม่ใช่ว่าจะง่ายนะคะ เพราะว่าคุณเบลบอกว่ามีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียค่ะ โอกาสที่จะได้นักเรียนหน้าใหม่เพิ่มมากขึ้นก็จริง แต่ต้องมีการปรับเนื้อหาและวิธีการสอนเยอะเหมือนกันค่ะ
คือบางทีเบลสอนเบลก็จะบอกว่าไม่ครูไม่ซีเรียสขวาซ้ายนะหนูทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือจะขวาจะซ้ายไม่เป็นไรคือเหมือนกับให้เขาได้สนุกได้ enjoy class แบบจะได้นักเรียนใหม่ๆที่เขาอยู่ไกลๆแล้วไม่เคยเจอกันมาก่อนอย่างเช่นอยู่ต่างจังหวัดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนกับสามารถทำให้เราได้เปิดตลาดใหม่ๆได้เจอคนใหม่ๆด้วยอย่างที่บอกพอเป็นออนไลน์เราก็ต้องมีทำคลิปเสริมเพราะบางทีเขามองไม่เห็นตัวเราชัดๆคือมองผ่านจอบางทีไม่ชัดเลยเดี๋ยวก็ต้องมีแบบคลิปที่เหมือนกับซูมที่กล้ามเนื้อให้เห็นว่าเวลาที่ทำเนี่ยมันจะต้อง feel ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือเหมือนกับเราก็เป็นการบ้านเพิ่มของเรา
แม้จะอยู่ในวงการนักเต้นมามากกว่า 10 ปี แต่คุณเบลบอกว่าวิกฤตครั้งนี้กระทบวงการนักเต้นมากที่สุดแล้วค่ะ เพราะทำให้งานอีเวนต์หรือว่างานโชว์ต่างๆ ช่วง 2 ปีมานี้ไม่สามารถจัดได้เลย ทั้งนักเต้นมืออาชีพนะคะ ก็ขาดรายได้ นักเต้นหน้าใหม่ขาดโอกาสสิคะในการโชว์ รวมไปถึงนักเรียนเต้นค่ะ ก็ต้องเจอข้อจำกัดหลายอย่าง เรียนรู้มันก็ทำได้ไม่เต็มที่ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่นักเต้นในไทยนะคะ คุณเบลเนี่ยบอกว่าเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศเจอปัญหาคล้ายๆกันเลยค่ะ ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำคือต้องปรับตัวตามให้ทันด้วยการใช้สื่อออนไลน์นี่แหละเข้ามาช่วยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปสั้นๆ จับเอาการเต้นไป mix กับเรื่องสุขภาพ อันนี้เป็นเทรนด์ที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ
ตลาดตรงนี้มันมี demand ของคนที่เขาต้องการจะเรียนเต้นอยู่เยอะ นะคะก็มองเป็นข้อดีนะคะมันเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพซึ่งเทรนด์สุขภาพตอนนี้ต้องยอมรับว่าสุดท้ายแล้วมันไม่มีอะไรสำคัญกว่าร่างกายที่แข็งแรงเพราะทุกคนรู้ว่าเวลาป่วยทีนึงเนี่ยมัน หมดเงินไปเยอะ <laughs> กว่าแล้วก็หมดโอกาสที่จะทำงานเห็นน้องๆเดี๋ยวนี้ก็ดังๆหลายคนเลยที่เป็นนักเต้นเนาะแล้วก็มีชื่อเสียงผ่านโซเชียลซึ่งเบลก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเนี่ยมันก็เป็นทางที่แบบมันเปิด open ให้ทุกคนอะสามารถมีอาชีพแล้วก็มีคนรู้จักได้เพราะว่า พอเราแบบอยู่มีสื่อออนไลน์
<laughs> แม้แนวโน้มที่จะกลับมาจัดงานอีเวนต์หรือคอนเสิร์ตได้จะยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ แต่คุณเบลมองว่าการที่ทุกคนช่วยกันปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรค แล้วก็ทยอยรับวัคซีนกันในช่วงนี้ น่าจะทำให้โอกาสที่ได้กลับมาทำงานตามปกตินั้นเป็นไปได้อย่างเร็วที่สุด
โยกไปทางซ้ายนะคะ ตรงคำว่า hello ท่อนฮุกนะคะที่ล็อก
คาดเอาไว้คือช่วงปลายปีนี้ค่ะ
คำว่า no miss me.